แน่นอนว่าในวงการบันเทิงฮ่องกงย่อมเป็นพระเอกชื่อดังๆ เบอร์ใหญ่ๆอย่างหลิวเต๋อหัว เลียงเฉาเหวย หรือแม้แต่ตัวโกงในตำนานอย่างจางเหยาหยาง ที่หนุ่มคนไหนๆก็ต้องพากันอิจฉา เพราะพวกเขาได้เล่นบทเลิฟซีนแบบถึงเนื้อถึงตัว ได้บทขยี้ริมฝีปากสวยๆ ของนางเอกสาวๆมานับไม่ถ้วน แต่กลับมีตัวประกอบ no name คนหนึ่ง ที่กลายเป็นที่อิจฉาของหนุ่มๆมากหน้าหลายตา หรือแม้แต่พระเอกตัวท็อปๆของฮ่องกง ที่ต่างก็ต้องพากันตาร้อน เมื่อได้เห็นไอ้หนุ่มผมดกปรกไหล่คนนี้ ได้เล่นฉากวาบหวิวกับนางเอกที่สวย X และเซ็กซี่ระดับตัวแม่ของวงการ ไม่ว่าจะเป็นองหง เยี่ยจื้อเหมย ลีลี่เจิน หรือแม้แต่ซูฉี ต่างก็ถูกไอ้หน้าหนวดคนนี้ขยำขยี้มาแล้วทั้งนั้น แบบชนิดที่พระเอกดังๆหลายๆ คนยังไม่เคยได้ทำอะไรที่อยากทำอย่างนี้เลย ตัวประกอบผู้โชคดีที่น่าอิจฉาคนนั้น มีชื่อว่า Elvis Tsui หรือสุยกำกอง ผู้มีเอกลักษณ์ประจำตัวเป็นหัวที่โล้นโล่ง ไร้ซึ่งทรงผมใดๆ มานานหลายสิบปีแล้ว บวกกับหน้าที่ไม่เคยไร้หนวด และการแสดงออกทางร่างกายแบบยึกยึกยักยักออกไปทางร้ายแบบฮาฮาในยุคหลัง รวมถึงการไปเล่นหนังเกรดสามกับสาวๆเป็นว่าเล่น แต่รู้หรือไม่ว่าก่อนที่เขาจะมาเล่นบทหื่นหื่นฮาฮาเขาเคยเล่นบทแบบโหดๆที่เป็นจริงเป็นจัง ในหนังแอคชั่นของฮ่องกงยุคแรกๆของเขามาแล้ว แถมยังไว้ผมยาวสลวยไม่โล้นไม่โล่งอีกต่างหาก เช่นบทตำรวจลับที่ถูกเปิดโปงและถูกตามล่าสังหาร ในหนังเถื่อนตามดวง 1987 ของผู้กำกับริงโก้แลม และนำแสดงโดยโจเหวินฟ้ากับลีซิวเสียน ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ และใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราดูเหี้ยมเกรียม จึงทำให้เขามักได้เล่นเป็นผู้ร้าย ไม่ว่าจะเป็นหนังแนวกำลังภายใน หรือจีนสากลก็ตาม คือในยุคแรกๆนี่เขาเล่นร้ายแบบจริงจังและโหดเหี้ยมเลย ก่อนที่จะเปลี่ยนแนวมาเป็นร้ายแบบน่ารัก แถมมาสายฮาอีกต่างหาก แล้วยังเปลี่ยนจากผมยาวสลวยมาเป็นโกนหัวโล้นเลี่ยน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาไปในที่สุด รวมถึงการก้าวเข้าสู่โลกของหนังเกรด3จนกลายเป็นที่มาของความอิจฉา ที่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั่วโลก ได้แต่พากันมองตาละห้อย ยามที่ได้เห็นพี่โล้นแกเฟ้นแกฟัด เนื้อแน่นๆเนียนๆของเหล่าสาวๆบนจอ แต่เห็นในจอแกร้ายๆหื่นๆฮาๆแบบนี้ แต่นอกจอนั้นกลับตรงกันข้าม เพราะแกเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ชอบการเข้าสังคม ตามลักษณะความติสของศิลปิน แถมยังเป็นคนสุภาพที่เกรงใจ แตกต่างจากภาพลักษณ์ที่ปรากฏบนจออย่างสิ้นเชิง และถ้ายิ่งไปค้นหาภูมิหลังของเขาก็จะพบว่าเขานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะเติบโตมาในครอบครัวหมอ แต่เพราะไม่ใช่สิ่งที่ใจรัก เขาจึงเลือกที่จะไม่เรียนหมอตามพ่อแม่ แต่กลับเลือกเรียนสายศิลปะ และได้กลายมาเป็นคนในวงการบันเทิงในที่สุด ให้เดาซิว่าอาชีพแรก ๆ ในวงการของแกคืออะไร ไม่ใช่เด็กยกไฟหรือเด็กเสิร์ฟน้ำอะไรทั้งนั้น แต่มันคือการเป็นนักร้องน้องรักในไนท์คลับ และการเป็น นายแบบครับ ธรรมดาซะที่ไหน โดยเฮียสุยของเราเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ปี 1961 ที่มณฑลเฮหลงเจียง ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ เขาได้เข้าเรียนวิชาศิลปะที่สถาบันศิลปะแห่งเมืองกวางโจว และจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีในที่สุด แต่เมื่อเรียนจบแทนที่จะหางานศิลปะในเมืองจีนทำ เขากลับเลือกที่จะอพยพเข้ามาอยู่ในฮ่องกงในปี 1982 แล้วเริ่มทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ็อบงานศิลปะ เป็นช่างภาพ เป็นนักร้องในคลับ และเป็นนายแบบด้วย เขาเริ่มก้าวเข้าสู่วงการด้วยการไปเล่นหนังเรื่องแรก The Lady is the Boss ในปี 1983 หลังจากนั้นเขาก็ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงของฮ่องกง ในฐานะของตัวโกงตลอดกาลทั้งในจอใหญ่และจอเล็ก เพราะหน้าตาที่ให้เหลือเกินสำหรับการเล่นบทคนเลว ก่อนที่เขาจะหันมาเล่นบทฮาๆในยุคหลัง พร้อมกับโกนหัวจนโล้นเลี่ยนในที่สุด และเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเพื่อไปเล่นหนังเกรด 3 ในตำนาน อย่างอาบรักกระบี่คมในปี 1991 โอมเนื้อหนังมังผี 1998 และหนังเกรด 3 ระดับล่ารางวัลอย่างรักแต่ตัวหัวใจไม่เกี่ยว 1996 ที่เขาร่วมเล่นกับเลสลี่จางและซูฉี ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 16 ในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมด้วย โดยเขามีผลงานภาพยนตร์ในเครดิตทั้งหมดกว่า 152 เรื่อง และงานซีรีส์อีกกว่า 47 เรื่อง ตลอดระยะเวลากว่า 33 ปีที่เขาอยู่ในวงการภาพยนตร์ของฮ่องกง นับตั้งแต่ปี 1983 ถึงปี 2015 ปัจจุบัน Elvis Tsui ในวัย 60 ปี ยังมีผลงานการแสดงอยู่เรื่อยๆ แต่จะเป็นในวงการบันเทิงของจีนแผ่นดินใหญ่ จึงไม่มีข่าวคราวอัปเดตของเขา นับตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา ซึ่งนอกจากงานแสดงแล้ว เขายังได้ใช้เวลาที่เหลือไปกับการสร้างสรรค์งานศิลปะที่เขารัก ข่าวว่างานศิลป์หลายๆชิ้นของเขาได้รับคำวิจารณ์ที่ดี และมีมูลค่าไม่น้อยเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนักแสดงสมทบชายตัวเล็กๆ ที่ทำให้พระเอกเบอร์ใหญ่ๆ ต้องอิจฉาจนตาร้อนกันทั้งวงการ Elvis Tsui